ครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการคุณจะ Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดเซิร์ฟกิจเกาะร้างอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาพิเศษครับ
มาพิเศษเดี๋ยวโอ้จุดเลยอย่าเลย
มาตีสิบครับมาตีสิบ ก็เราจะมาบูชายัญกันครับ
จุดเลยจุดจุดจุด
ผมได้ไปเล่นนอกรอบเมื่อกี้มา
ไปเล่นนักรอบไปขุดมาเมื่อกี้เลยครับ
โวลา ยอยอยอ
จุดดิเออ
ยอ
เราจะมาเข้าไปในรกต้าคนจุดเข้าคนแรกเลย เข้าคนแรกเลย
โอ้โห โคตรใจดีเลยจี
ก็เสียว
โคตรใจดีเลย frame rate นี่พึบไปเลยนั่นแหละ อ้าวเขาช้าเขาช้าเลย
อะกูมาแล้วโอเค
ไปได้แล้ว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 
มาไปขุดแร่ไปขุดแร่กัน
งอ นรกครั้งแรก
มาขุดแร่กันเว้ย ที่กูมานี่กูเพื่อแร่ควอตโดยเฉพาะเลยครับ
ก็ ถ้าแหลกไปก็ขออภัยนะครับ
เพราะผมอยากทำ ฟาร์มไก่จะได้มีเนื้อไก่กินกันไม่ถ้วนนะครับ
ก็ถ้าแหลกถ้าแหลก
เดี๋ยวคอยดูนะอย่าให้กูได้ฟาร์มไก่มานะ กูจะไม่สนใจ
ถ้าแหลกก็ขออภัยนะครับ
วาแล้ว จ้าเดี๋ยวพวกเราจะได้มีไก่กินกันแล้ว
เนี่ย
ก็ Nether quartz นี่แหละ
เออ ตอนนี้พวกเราก็ได้ครับเอ่อที่ขุดเพชรแล้วนะแต่กิจเขายังไม่ได้คราฟครับ
เออรอเพชรเยอะกว่านี้ก่อน แต่ก็ไม่สามสิบกว่าก้อนแล้วล่ะ
ใช่
ไปกันไปทัวร์นรกกันแต่ระวังลืมนะเว้ย ไปขุด glowstone ขุด glowstone มานรกต้อง
เออใช่ใช่ใช่
glowstone
glowstone
เออจริงๆเพราะเราต้องไปทำโต๊ะ
glowstone
enchant แล้วก็ทำโต๊ะหนังสือ โอ้โห มานรกแต่ยังไม่ได้ทำโต๊ะ enchant อะไรมาเลยนะเนี่ย
เฮ้ย pigman ตบดิ
อย่าไปตบนะเว้ย
pig
อย่าตบนะเว้ย
เออไม่ตบไม่ตบตบทีตายรู้
เดี๋ยวแม่งตายยกเดี๋ยวตายแม่ง เดี๋ยวแม่งตายยกหมู่
เออ เดี๋ยวตายยกพวกเลยแหละ
ต้าขุดขุดแร่ควอตด้วยต้าต้าขุดแร่ควอตด้วย
ก็เสียงผมอาจจะเบานะครับและเสียงกิจก็อาจจะเอ่อแหลกเอ้ยทุยเสียงกิจก็อาจจะเอ่ออะไรวะ
ผมจะมีเสียงแทรกมานิดหน่อยนะครับ เป็นเสียงพัดลมที่เป่าผมชู
เฮ้
มันร้อนจริงๆอ่ะ
เสียงกิจอาจจะดังกว่าผมนะครับผมเสียงเบาตอนนี้มันตีสิบเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยกิจบอกจะอัดก็อ่ะอัดก็ได้
หน้าร้อนอ่ะนะ อัดเลยมา
เพราะว่ายังไงก็นะ
มาโอ้โหคลิปแต่หวังว่าหวังว่ากูจะเปิดไมค์ในโปรแกรมอัดแล้วนะ
เยอะจริง
ไม่ใช่กูมาเฟลคลิปดีๆแบบนี้อีกนะ
เออ ไอกิจชอบเฟลบ่อยอะ
เออ อัดไปหลาย part นะ
คลิป
แต่ตามจริงอะแต่ว่ารู้สึกกูจะ fail เยอะหายเลยต้าระวังลืมที่ระวังลืมกลับนะเว้ย
เออ ผมจะไม่ render คลิปนี้แล้วครับ เออ ผมจะไม่ render คลิปนี้แล้วครับผมจะเอาลงเลยครับ
ลงเลย เดี๋ยวเมื่อกี้ใครมัน คราวก่อนรู้สึกใครมันแบบต้องไป render วะ
ก็เราลองทดลองคลิปทดลองแล้วมันถ้าเป็น สี่แปดศูนย์ พี มันก็ชัดโคตรเลยนะ แล้วก็เลยอ่ะลงลงไปก็ได้เออ มันชัดอยู่ภาพ โอ้ยเก็บยากสำหรับผมอุ้ยเก็บตัววะครับ
สี่แปดศูนย์ พี ก็บอกเลยนะ โอ้ยช่างเถอะเออ ก็ผม
ก็รอดูแล้วกันมันชัดจริง ผมเล่นในคอมา
มาสโตครับกูปาตะโคยิงกูนะครับเอ้ยระวังประตูนรกเอ้ยระวังประตูเพราะเราพังนะเว้ยต้าทำที่กั้นประตูก่อนมาไปเอาอะไรไปไปขุดไปเอาสโตนมาทำเป็นบ้านเพื่อแสดงว่าประตูนรกพอเราอยู่นี่เดี๋ยวประตูนรกแม่งพัง
ฮะ เออว่ะไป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  ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวหินกูมีแค่นี้ก็ไปเอาหินที่บ้านแป๊บไปเอาหินที่บ้านแป๊บเดี๋ยวปาตะโคยิงประตูแตก
ไปเลย แป๊บนึงแล้วประตูอยู่ไหนอะ
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยข้างบนมึงอ่ะข้างบนมึงอ่ะ ก็บอกแล้วเดี๋ยวหลงทาง ต้า
ไหนไหนไหน
เมื่อกี้แกลงไปข้างล่างเมื่อกี้แกลงไปข้างล่าง
ขึ้นมาแล้วน่ะ
เออทีพีมาหาเนี่ยไปเอาหินมาทำเป็นบ้านก่อน
เออแกไปแกไปแกไปเดี๋ยวเราอยู่ที่นี่แหละ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้ยเออ เดี๋ยวนะ
อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ
ด้านประตูนี้ฝั่งนี้จะเป็นแบบเป็นห้องเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะทำเป็นบ้านก็ขอทำห้องก่อน และข้างหลังประตูจะมีห้องอยู่
อ่ะ
ข้างหลังประตูมีห้องอยู่
นี่ไง ทำแล้วเนี่ย
ไม่
เอากิจไว้ทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
ก็ได้ไงหลังเราบอกแล้วหลังประตูเนี่ยต้า มาออกมาดิตรงเนี้ย
เอาเหรอ แล้วเรามาขุดอะไรตรงนี้วะเนี่ย
ดูแกดิ มามามาขุดมาขุดระหว่างที่แกมาขุดหน่อยเดี๋ยวไปเอาสโตนมากั้น
ได้ได้
เดี๋ยวปาตะโคยิง
ผมรู้ชื่อนะครับตะลุยนรกครับ
ร้อนจริงๆ
กิจด้านบนเอาสักสองบล็อกแล้วกัน
เออมาตะโคยิงบล็อกก็พังได้ก็นะ
ได้ เสียงผมอาจจะเบามากเลยนะครับตอนนี้
ใช้ใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรต้าตอนนี้แบบหินโคตรเยอะโคตรสบายแล้วตอนเนี้ยพอเป็นเจอ
เออ หินเยอะมากเลยบอกเลย
บอกเลยหินโคตรเยอะ
หินเยอะมาก
แล้วเดี๋ยวเราจะตอมโต๊ะ enchant มา enchant ของกันนะครับ ซึ่งไอ้ปั๊มเหล็กนี้ผมว่าปั๊มไม่ได้ว่ะเพราะว่าแม่งก็จะหา
ใช่ครับแต่ตัว enchant
เอ็น พี ซี จากไหนวะ
เออใช่
แต่ว่าผมว่าผมเจอแผ่นดินใหญ่แล้วจริงๆ part นี้แม่งก็จะผจญภัยไปเกาะนู้กันนะแต่รู้สึกกูจะมานรกแล้ว
เออ ใช่ก็ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปละไม่ไปละมาทัวร์นรกกันมาทัวร์นรกเดี๋ยวรอ
ง่ายๆเลยไม่ไปแล้ว
part แปดรอ part แปดเออ แม่งผัดวันกันลุ่งตลอดเลยไอสัตว์
ขอพัดแผด
โอเคมาเดี๋ยวแม่ง ซีซั่นนี้แม่งจะได้ไปไหมวะเนี่ยนะเออเอ้ยต้าข้างบนเป็นลาวาว่ะหรือข้างล่างวะ
แล้วผมขอ เปิดมันก่อนนะครับ โอเคผมเปิดเลย
กูว่าแล้วลาวา ไอ้สัตว์
เออโอ้ย เปิดเว็บอยู่เมื่อกี้
อัจฉริยะ
โอ้โห
อ้าวน้ำกูหายไปเลยกูลืมไปนรกไม่วางน้ำไม่ได้
เดือด
เวรครับ
เออวางไม่ได้จะตาย ตาย เอาไม่ตายเว้ยเฮ้ย
อ่ะ pickaxe
รอดได้ไงวะเนี่ย
แต่ pickaxe เพชรมาช่วยขุดนะเถอะน่าจะเร็วกว่าเราขุด ข้างบนนี้รู้สึกเป็นลาวานะ
เออ
ห้องก็ไปแคบฝั่งนี้ด้วย เดี๋ยวลึกไปไม่ดี มาเราจะมาทำเป็นห้องเก็บของในนี้ด้วยตา
แล้วไปขุดอะไรกับไฟอ่ะ
วางบนพื้นดิไฟอ่ะ
อันนี้เป็นห้องอะไรดีนี่เป็นห้องเก็บของแล้วกันนะไอเนี่ยสั้นๆดี
เก็บของเก็บกับนรกอ่ะ เออจริงสิผมกำลังคิดอะไรออกแล้ว ผมจะสร้างประตูนรกอีกประตูหนึ่งใกล้ๆนี้แล้วผมจะลองวาร์ปไปเล่นดูว่ามันจะไปโผล่ที่ไหน ผมนึกอะไรออกแล้ว <laughs> ไม่รู้มันจะได้ไหม
กินไอ้ห้องเก็บของ
ตรงไหนเป็นห้องเก็บของ ได้ตรงไหนเป็นห้องเก็บของ
นี่แหละไอ้ที่ขุดอ่ะเดี๋ยวเราเราวางแป๊บนึงหนึ่งสอง
จัดเรียงเป็นห้องห้องไปเลยเดี๋ยวไปเอาไม้มาค้าประตูแบบประตูเอาเป็นประตูไม้ก็พอมั้ง
หนึ่งสอง เออประตูไม้ก็พอ
ปาจะโฮคงไม่ยิงประตูไม่หรอกเออ
ไม่ต้องอะไรใหญ่โต
ไม่เอาประตูเหล็กอะแม่งเบืองเกิน แค่ใช้เองก็ยังไม่พอเลย แต่ฟาร์มเหล็กถ้าจะเอาอยากโคตรโคตรอยากทำเลยนะเอาตามจริงอะ เพราะว่าแบบไม่เหล็กเป็นรางเลยต้า ฟาร์มเหล็กเห็นคนเขาทำกันเยอะเลยอยากทำ
แต่ยังไงก็ทำไม่ได้
ไม่ไหวเออ พวกเราไม่ไหว
ห้องเก็บของ
อ่ะ
ก็พวกเราอาจจะเงียบสักพักนะครับ
อ่ะแต่ก็เราก็อาจจะพูดต่อ
เพราะว่าบางทีก็ไม่มีอะไรพูด
มันไม่มีอะไรพูดแต่พวกเราก็จะมาสร้างห้อง
ก็ฟังเสียงจิตไปก็แล้วกัน
เล่นๆมาสร้างต่อเล่นๆโอเคว้าไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวทางเข้า อ่า
เฮ้ยเสียงปากกาโฮ
เชื่อมาตาโค
โอ้โห
คุณนึกออกเลยสิ่งที่กูอยากทำก่อนหน้านี้
ยุ่งแล้ว น่ะมันทำไมมันใกล้ๆอ่ะ
โอ้โคตรเสียวเลยนะเว้ย
มันอยู่ใกล้ๆอ่ะ
กูนี่
นั่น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 
ไม่มีนะไม่มีใกล้ๆนี้ไม่มี
ที่เราเนี่ยที่เราเนี่ยแหละใกล้ๆโคตรเลย
เราก็รู้สึกเสียงมันใกล้ๆปะตะโคมาจากไหนวะ
ชัดเจน
ชัดเจนเลยเว้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้นี่ชัดเจนเลยแต่ก่อนหน้านี้ของกูนี่ชัดเจนกว่ากูโดนจังๆเลยเว้ย
โอ้ชัดเจน
กูโดนบัตตาโคจังๆเลยเว้ย
โอ้
แม่งเสียหลังกูเลยตอนที่กูไปชาร์จแบต
พังพอดี
เอ๊ะกูก็ว่าอยู่เอ๊ะเสียงแม่งปาตาโคจากไหนวะโอ้กูกลับมาแม่งหลังกูเลยเว้ย โอ้โหโคตรเสียวอะทำหลังคาด้วยเมตาตรงประตูตรงเนี้ย
เออ เอาไม่มี cobblestone อะไรอยู่ปัญหา
เรามีเรามีเราทำเอง แกก็สร้างที่กันตกไป
แล้วก็ทำในนั้นด้วยนะทำ ทำจุดอะจุดจุด mark ไว้ว่าตรงนี้คือประตู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทำให้เดี๋ยวเอาไปทำให้ โอ้ยมานรกสักทีตอนแรกคิดว่าจะอีกแบบ part ประมาณ part ที่สิบเอ็ดสิบห้าอะไรประมาณนี้ที่จะได้มานรกเออแต่มา
ก็ part เจ็ดไปเลย
part เจ็ดเลย
เพราะว่าพวกเรามีที่ขุดเพชรก็เลยไปขุดเอ่อ cobblestone กัน
ไม่ใช่อะไรหรอกก็เรามีเพชรไงก็ทำที่ขุดเพชรเอง
เออไม่ใช่ cobblestone เอ่อออฟออฟอะไรวะ
โอเค
ลืมแล้ว obsidian เออ
โอ้ เดี๋ยวเอาไมค์มาใกล้ๆปากแป๊บเดียวเสียงมันจะเบาเกิน
ก็จังหวะนี้ก็รอ รอกินก็ทำไปนะครับ
เสร็จแล้วเนี่ยปักท็อตด้วยเดี๋ยวมีอะไรเกิดข้างใน
อ้าว
ในนรกนี่กูยิ่งเสียวๆ
เจปักแล้วปักแล้ว
pigman ที่สุดด้วยปาตะโฮไม่เท่าไหร่ pigman น่ะยิ่งกว่า โอ้ ได้เดี๋ยวทำประตูทางด้านนี้ด้วย
ด้านนี้เหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้านนี้มันมีหลุมที่เราขุดไว้อยู่อ่ะนี่ไงนี่ไง ไม่มีบันได เดี๋ยวเราขอกลับไปเอาของก่อนแล้วกันเดี๋ยวทำบันไดอะไรด้วย
ข้างล่างเป็น pigman ไม่อยากไป fight กับมันเลย
ไฟก็ตาย แน่นอนชัวร์เปล่า
ดาบทองสี damage แถม pigman มันตกรัวๆได้
เออ
แถมมันลุมด้วยนะสี damage ลุมและแถมรัว
โอ้ยวาบวาบ
นี่ก็นะอย่าหวังเลยจะรอด
ผมเอาเอ่ออ้าว
เราจะขัง เราจะขัง pigman กันนะครับ
กำลังจะไป
มาไม่มีอะไรทำระหว่างนี้ผมมาขัง pigman ก่อน การตกหลุมการตกนี่แหละโอ้จริงสิเราต้องมาทำไอแบบสัญลักษณ์ว่าตรงนี้มีประตูอยู่
หมอไฟผิด
เราจะต้องทำให้ยิ่งใหญ่
กิจ Nether นี่เราทำกล่องแยกเลยแล้วกัน
แบบ เออ กล่องเป็นรูปอะไรเดีย คอร์สไหม
ก็รูป Nether เนี่ยแหละ ไอหิน Nether เนี่ยแหละ
นี่โอ้ยเจ็บครูครูกับตายนะ นี่ นี่คือกางเขน นะ โอ้ยไฟย่างโดนย่าง
เอ้ามีแล้วจะทำอะไรวะเนี่ย เจ็บเจ็บ เจ็บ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 
แต่ห้องเก็บของก็เก็บของไว้ใน Nether มั่งก็ดีนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เสียหาย จ้า เดี๋ยวช่วยไปขุด obsidian มาสักสิบก้อนหน่อยดิ
โอ้โห มันนานนะเฮ้ยเฮ้ย
เออเดี๋ยวค่อยไปขุดนอกรอบก็ได้
ค่อยไปขุดนอกรอบกัน ถ้าเรารู้สึกจะเล่นนอกรอบบ่อยมาก
เออ เล่นนอกรอบบ่อยโคตรโคตรเลยแหละ
อ่ะแล้วเราจะเอาของเลยเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ค้อนนี้เก็บไว้ใน Nether ไหมตา
เออใช่คอสคอสคอสเหรอเออเก็บไว้ในเทิร์นแต่เราเอาไปเก็บในนี้แล้ว
ก็ช่างเถอะ ก็แบบเก็บไว้ใน Nether ของ Nether ของของ Nether
Nether คอส แล้วใครมาหมุนไม้ ขอบันไดขอพวกหินขอพวก stone บ้าง ฝนตกอะไรตอนนี้ขออนุญาตปิดฝนครับ
ปล่อยฝนตกไปเถอะ อยู่ใน Nether มันไม่เป็นไรอยู่แล้วเนี่ยอ้อย
ยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้ว
แม่งบอกบอกว่าเซิร์ฟเวอร์มันกากไง ถ้ามันไม่ได้อยู่ที่อะไรหรอก มันอยู่ที่ไอตัวเซิร์ฟเวอร์นี่แหละ
เออจริงคอมพวกเราก็เทพแล้วแต่ในเธอเอ้ยไม่ใช่ไอ้
เซิร์ฟ
นั่นแหละ
เซิร์ฟมันไม่ค่อยดี
เออเซิร์ฟ
เพราะว่าไปเซิร์ฟฟรีนะครับ พวกเราไม่มีปัญญาเช่าเซิร์ฟเวอร์ไง
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ใช่จะไปยังไงวะเนี่ยเออ อ้าวสาวบันไดมา
โอเคมากันต่อนะครับ ครบเมื่อกี้คงครบสิบนาทีแล้วมั้ง คลิปมันตัด
ใช่ครบแล้วแล้วครบแล้วแหละของเรามาสิบสามนาทีแล้วพวกเราอัดพร้อมกันไม่ใช่เหรอ
เออ
แสดงว่าของแกมันก็เลยเป็นหายแล้วดิ
ไม่ใช่หรอก เรามีแบบช่วงหนึ่งที่เราไปชาร์จแบตที่เรา stop คลิปไง แล้วปาตาโคยิงหลังอ่ะ
อ๋อ โอเคครับ มาได้ทีครับ
โอเค
พอคลิปนี้ก็แค่มาตะลุยนรกอะไรแค่นี้เองครับก็ถ้าคลิปผมผมกำหนดไว้แล้ว
ถ้าขอเจาะกำแพงหน่อยนะ แล้วจะทำให้
เออ
กำแพงมันกว้างเท่ากัน ช่วยขุดหลังคาให้หน่อยดิ
คลิปผมก็ต้องปาประมาณยี่สิบยี่สิบกว่านาทีนะคะคือผมผมกำหนดเวลาไว้ละ กำหนดเวลาที่จะ
ก็เดี๋ยวสร้างห้องอะไรเสร็จ
ปิดคลิป
แล้วเดี๋ยว ผมจะยืม pickaxe เพชรต้าไปขุด obsidian มาสักสิบก้อน แล้วเอาไฟแช็กมาด้วย ผมจะทำอะไรพี่เลนพี่เลนพี่เลน
ก็ไปค่อยไปขุดนอกรอบดิ
เออ ไม่ เราอยากทดลองในคลิปอะว่ามันจะได้ไหม เออเดี๋ยวนะ
เราขุด
เออตรงนี้ต้องขุดนี่หว่า เออ ตรงนี้ต้องขุด ตรงนี้
อ้าวอะไรเนี่ย
แล้วก็กำแพงก็วางไปเถอะ กำแพงก็วางไป
คิดง่ายๆจะไปคราฟที่ขุดเพชรเองหรือเปล่าไปไป
เออ เดี๋ยวครับ เช็คว่าน่าจะเสร็จแล้ว โอเคมา แล้วเราก็มาแยกห้องกันนะ
ส่วนห้องจะทำห้องของตัวเองด้วยเหรอ
เปล่า
จะทำห้องตัวเองด้วยเหรอเนี่ย นะ
หลีกไปหลีกหลีก หลีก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 
ไป จะทำห้องตัวเองเหรอ
เปล่า จัดไว้เล่นๆเท่านั้นแหละ
อ่ะ
ไม่งั้นมันก็กว้าง กว้างแล้วมันจะเสียของฟรี เงี้ยมันจะกว้าง
เออทำด้วยทำด้วย ทำด้วยของพี่กิจมันกี่บล็อกวะหนึ่งสองสามสี่ห้า
มั่วเอา
ห้าบล็อกใช่ไหม
มั่วเอา มีประตูสองด้าน
ก็ได้ หนึ่งสองสามสี่
แบบ
ว่างว่างก็ไปกินเลยหนึ่งสองสามสี่ ง่าย หนึ่งสองสาม สี่ห้าโอเคห้า
ต้าโคตรเสียวเลยอยู่ในนรกห้องพวกเรา นี่แบบโคตรเสียวเลยนะเพราะว่ามีลาวา มหาศาลอยู่บนหัวพวกเรา
ประวานมหาศาล
ลองลองดูบนหัวดีๆลองดูบนหัวดีๆมีลาวา ให้ขุดให้ดูไหมลาวาเนี่ย
ห้องเราเล็ก
ประตูเรามีสองด้าน
เฮ้ยไม่อยากขุดไม่ต้องการ
มาเดี๋ยวเราแค่เอามาตกแต่งเล่นๆ
ไปดูก่อน
อ้าว pickaxe เหล็กไอ้นี่ก็แตกละ อ้าวกำ
เอ่อ
ขุด ขุดอีกเอาแล้วจะได้เท่าไหร่ เวรกรรมไปขุด glowstone เพิ่มแป๊บ บันไดแล้วแม่งไม่วางฝั่งนี้วะ จ้าสารลักเป็นกลางเขตนะ
เออ
ซีรีส์นี้อาจจะเป็นซีรีส์วิ่งยาวๆเลยก็ได้ ถ้าไม่เบื่อเออถ้าไม่เบื่อนะ
ใช่
ถ้าไม่เบื่อนะ แต่ถ้าพอพอเราแบบเปิดเซิร์ฟอะไรไม่ค่อยเป็นไงแต่พอเล่นอะไร ด้วยกันได้ไหมก็จะแบบ
ไอ้กิจท้าประตูให้ด้วยดิ
เออได้ได้ ทำตัวครับวางแม่งในนรกนี่แหละ
ขอทับคิว บ้านกับบ้าน เนี่ยต้องตกแต่งก๊อปปี้มาให้เหมือนกิจครับ
ดูมันจะก๊อปปี้อย่างเดียว แป๊บเดียวนะเราจะทำยังไงต่อดีวะนี่ไงนี่ไงนี่เอ้าทำไมกูวางพลาดตลอดวะ ครับ ครับได้กี่ก้อนโอเค อยากได้ที่คุณ Silk Touch ว่ะ
อ๋อเขาอะไรวะ แต่แต่ผมไม่ไม่ชอบค้าของไงก็เลยค้าไม่เป็น <laughs> ค้าแบบไงวะอ๋ออย่างนี้เออใช้ใช้ใช้อย่างนี้ใช้อย่างนี้
เดี๋ยวครับกล่องไปทำคลังเก็บของเยอะๆเลยต้า
ของยากทีพีแล้ว อ้าวทีพีไม่ได้มันอยู่ในนรก โอเค ไปนรกกันต่อ
ไม่ต้องไปกูวาร์ปอยู่ได้วันเนี้ย
มาแล้วเจอ
มาประตูไม่ให้กูผ่านใช่ไหมได้ไม่ให้กูผ่านใช่ไหมกูทุบแม่ง
เฮ้ยประตูแล้วว่ะ
แม่งจะก๊อปปี้แม่งให้เหมือนหมดเลยใช่ไหมเนี่ยได้ ก๊อปปี้ใช่ไหมได้
เออใช่ เออ เออดีดีเลย
จะก๊อปปี้แม่งให้หมดเลยใช่ไหมได้
ไม่ต้องทำอะไรมากดีเลย
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
ดีเลยนะเนี่ย
ไง ตับ จริงๆอยากวางกระจกเพื่อจะได้เห็นข้างนอกด้วยแต่ถ้าวางกระจกแล้วปลาเต้าหู้บึ้มทีแม่งหายหมด
เออบึ้มหมดเลย อ้าวประตูเอ้ย
ประตูก็ค้าไปยังค้ามาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ครับ
นี่ กูมีอันเดียว
เราไป
มีอันเดียว
อ้าว เวรกรรม
ต้าเก็บของเกี่ยวกับนรกไว้ในนี้เลยไม้แบบโคตรไร้ค่าเลยในนรกต้าไปหาปราสาท Nether กันไหมไปหาปราสาทฆ่า
ได้จะไป ไปบ้านต่อ
Wither Skeleton กันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว รอ part หน้ารอ part หน้า part นี้สร้างอะไรให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวเราไปขุดแร่ควอตเพิ่มแป๊บ
ยังไม่มีที่อยู่เลย เออไปขุดไปขุดไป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 
แต่พวกเราคงไม่คิดจะสร้างบ้านควอตหรอก
เดี๋ยวนะ
โคตรเสียว pigman เลยมันเดินเพ่นพ่าน เดี๋ยวจะมาโดน pickaxe เราเรามาจะมาฆ่าเรานี่ดิโคตรเสียว
ค่ะ พวกผมก็ต้องเดินตามเคย
โอ้โห pigman นี่แบบ มาเป็นยามเฝ้าดูเราเลยเนี่ยโอ้โหไปอยู่หลังดูเลยโคตรเสียวอะ
ผมก็ต้องเดินตามเคยนะคะโอ้โห เออเดินตามเคย
เรามา เอาควอตเพิ่มก่อน
เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
อยากเอา silk touch มาใช้ว่ะควอตจะได้แบบเพิ่มเยอะๆเอ้ยไม่ใช่พูดผิด ไอแบบที่มันเป็น โชคลาภอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย frame rate frame rate frame rate ตกบ่อยเลยมาอยู่ในรถ
แป๊บแป๊บ แป๊บ frame rate เรารู้สึกจะอยู่ที่สามสิบจากปกติที่มันอยู่สี่สิบเอ้ยยี่สิบ
เราอยู่สี่สิบกว่า
แต่เราลื่นอะไม่เข้าใจเหมือนกัน มันแค่จะเราจะแบบบล็อกกลับมานิดเดียว มันไม่เป็นไรบ้าง อ้ายตก เออรู้สึก น่าจะลงไปดีกูตายแน่เลย หาทางลงแป๊บ ไปหาแร่ควอตเพิ่มแบบ pigman เนี่ยแบบมันเดินเพ่นพ่านเดี๋ยวเผลอตบแล้วก็จะยุ่งอีก
ไปหาแร่ขอนบ้าง
เอาไปเก็บใส่กล่องเยอะๆต้าถ้าเจอ
เออโอ้โห pigman pigman
pigman มันชอบเดินตัดหน้า
เฮ้ย นี่ไงบล็อกนี้คือคอร์สขุดแป๊บ
อยากได้บล็อกปราสาทด้วย เอาไปตกแต่งบ้านได้ ได้ทางลงแล้ว
โอ้โหด้านล่าง
ถ้า
ว้าว
ได้ทางลงแล้วเราได้ทางลงแล้วโอเคเรียบร้อยได้ทางลง เออเอา
เอ้ยตกไปอันหนึ่งว่ะ
เอาเห็ดเอาเห็ดเอาเห็ดนี่มีเห็ดสองชนิดเลยต้าไม่ขาดแคลนอาหารและเอาเห็ดสองชนิดนี้ไปแบบ ไปปลูกที่
เออ
โลกแล้วพอเราก็จะมีซุปเห็ดกินไม่ต้องขาดแคลนอาหารแล้ว เก็บไว้ให้หมด
ไงเห็ด
เราไม่ได้แหลกมากแค่จะเป็นแบบ วาร์ป มามามาต่อต่อต่อไปต่อต่อ
เราขุด Nether เหรอ
ต่อ
Nether quartz
มันเอาไปทำ พวกเกี่ยวกับ redstone ได้
โอ้ย frame rate
เราเลยเอามาใช้
ฮะ
และมันเป็นตัวสำคัญในการทำฟาร์มไก่เราเลยต้องใช้ เป็นฟาร์มไก่อัตโนมัติที่แบบ แม่ง คือ มีกินทุกวัน แต่แม่งจะเปลืองเหล็กนิดหน่อย
ฟาร์มไก่อัตโนมัติ
แม่งเปลืองเหล็กนิดหน่อย โคตรเปลืองเหล็กเลยแหละไม่นิดหรอกโคตรเลยแหละ ไม่นิดเลยนะเราว่ามันไม่น่านิดนะมันแบบโคตรเยอะ
ก็เกาะอาจจะเปลี่ยนไปนะเพราะว่ามีคนเกรียนเข้ามาในเซิร์ฟ
มันอยากเล่นแล้วก็เลยทดสอบมันนิดหน่อย
เออแล้วก็พอเข้ามาปุ๊บก็โดนมันมันแบบมันกวนๆยังไงไม่รู้แล้ววันผมก็เลย ผมก็เลยเตะไปปุ๊บมันเกรียนเลย
ได้เตะออกท้อทีมันเกลียนเลย
โอ้โหปิ๊ก
ต้าลองแตะซอมพิกซอมบี้พิกแมนดูดิ
ใช่
ทีนี้แบบ
ไม่ไม่ไม่
โอ้โห
ตายตายยังไงก็ตาย
ตาย ก็อาจจะแตกเลยก็ได้
เออแตกดิ ขึ้นไปด้านบนครับ
เดี๋ยวนะบนนี้มัน มันไม่ใช่ทางประตูนรกเราดีกว่า เออคลิปตัดไปแบบมันไม่ชอบมันไม่มีเสียงหรือผมเผลอปิดเสียงไม่แน่ใจ
แล้ว
แต่รอบนี้มันไม่มีเสียงเวลาคลิป
กินแล้วมันเกาะพวกเราอยู่นู่นไหนนู่นไหนไม่ใช่
เนาะเออเราทำเราไปแล้ว
ประตูนรกพวกเราอยู่นู่น
แต่คอร์สโคตรเยอะเลยกูขุดแป๊บ ต้ามาช่วยกันขุดหน่อยดิคอร์สตรงเนี้ยเยอะ
ไป ก่อน แล้วขุดคอด้านล่างก่อน ด้านล่างก็เยอะ
นี่มันเรียงเป็นแถวเลยเนี่ย ไป งั้นเดี๋ยว ผมจะไปขุด obsidian เพิ่มต่อพอจบ
เออ frame rate กลับมาหกสิบเหมือนเดิมแล้ว
แล้วผมจะไปรอทดสอบอะไร part แปดนิดหน่อยจะมาวัดโผล่ที่นรกนี่แหละ
ไอ้นี่ part แปดใช่ไหม
ไม่นี่ part เจ็ด
เออใช่ใช่ใช่
รู้สึกว่า ได้คอร์สนี้ pickaxe เหล็กขุดมันไม่ค่อยเร็วทันใจเท่าไหร่เลยมันต้องเอาแบบ
มันก็เท่ากันนะเราว่าไม่เท่ากันวะ
pickaxe เพชรเร็วกว่า
แต่เราว่ามันก็เร็วเหมือนกันแหละ
แต่อยากให้เร็วเท่ากับขุดบล็อกปกติอะ Pickaxe ก็สุดท้ายกูนี่จะแตกแล้วเนี่ยโอ้ยเผลอทุบ pigman เอ้ยเกือบเผลอ
เผลอเผลอ บางทีอาจจะเผลอเบิร์นว่าเป็นซอมบี้ก็ได้ ก็มันคือซอมบี้ pigman นั่นแหละ
โอเค
มาเราถึงบ้านละ ถึงบ้านในนรกละ เรียกซะเป็นบ้านเลย
เรายังไม่เจอปราสาทเลย เพราะเราอาจจะไม่เจอกัน
ครับกล่องครับแป๊บ เอ้ยไม่ใช่ กล่องกล่องใส่ของ
แต่วนไปวนมาเนี่ยแบบโคตรเสียวแบบหาไม่เจออะเออหาทางกลับไม่เจอก็ทำทับคิวตัวเองได้
เออ
มันจะเกรียนอะไรขนาดนั้นเออ แป๊บนะ เออกูไม่เจอปราสาทเลยว่ะเดี๋ยวเวอร์ชันนี้มีปราสาทในนรกหรือเปล่าวะ
เอาตัง ไม่รู้ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
เออ แต่อยากเอาหัว Wither Skeleton มาใส่เล่นนั่นแหละที่อยากได้
แค่นี้
เออ
เบื่อ เบื่ออะไร เก็บแป๊บ
โอ้ยแร่ควอต แร่ควอตมัน ก็จำเป็น ในการทำ แต่มันก็ใช้ถ้าจะไม่ผิดใช้แค่ประมาณ
แค่ ถึงกำหนด
สองอันก็โอเคแล้วนะแร่ควอตเนี่ย
ถึงเวลาที่กำหนดผมแล้ว
ถ้าจะไม่ผิดสองอันมันก็ได้แล้ว
อังกฤษจบคลิปแล้วนะ
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บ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 กดกลับก่อน
ถึงเวลาที่กำหนดผมแล้ว ก็ผมจะอัดแค่ยี่สิบกว่านาทีก็พอละ
เรื่องความรวดเร็วในการเอาลงและ render
ได้แล้ว ยังไงก็นะถ้าคอมผมมีเอ่อถ้าโน้ตบุ๊กผมเนี่ยมันเทพๆแล้วเดี๋ยวผมก็จะเออเกินสักหน่อย
นี่เล่นในโน้ตบุ๊กอยู่เหรอ
ใช่
แป๊บเดียวขุดแค่
ตอนต้นคลิปพูดผิด
sandstone แป๊บ โอ้โหเมื่อกี้แบบ วะความแหลกของเซิร์ฟเวอร์ช่วยชีวิตกูเลย
มาทีพีมาเลยกิจเดี๋ยวจะให้ดึง นะก็พวกเราก็ขอลาแล้วว่าไอ้ค่อยเอาเลย มาไอ้ค่อย เออขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
และแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบายครับพูดพูดทำไม
เออกูกด F เอฟ เก้า ไม่ได้อีกแล้วว่ะกำเป็นอะไรกับกูวะเนี่ย
เออเป็นอะไรกับ
เอฟ เก้ากูกดไม่ติด เอฟ สิบเอ็ด แป๊บ